ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันอาทิตย์ วันที่สิบ เดือนที่เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง จงเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบ สุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์ พี่น้องขาจงสังเกตคำสามคำที่ขีดเส้นใต้ไว้ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา ฉันจะอธิบายทีละคำ คำแรกคือ เข้มแข็ง ในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่แปดสิบ พูดถึงยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา พระคัมภีร์กล่าวว่า ทารกน้อยนั้นก็เจริญวัยขึ้น และจิตวิญญาณก็มีกำลังทวีขึ้น ท่านไปอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร จนถึงวันที่ท่านมาปรากฏแก่ชนชาติอิสราเอล นอกจากนี้ ในลูกาบทที่สองข้อที่สี่สิบ พระคัมภีร์ยังพูดถึงเด็กอีกคนหนึ่ง ที่เจริญวัยแข็งแรงขึ้นในจิตวิญญาณ เต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญา และพระคุณของพระเจ้าอยู่กับท่าน นี่คือพระเยซู ดังนั้น ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา และพระเยซูจึงมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งขึ้น ซึ่งหมายความว่าพวกเขาเข้มแข็งขึ้น คำว่าอานุภาพมาจากภาษากรีกว่า คราโตส ซึ่งหมายถึงความแข็งแรง คำต่อไปคือคำว่า ทรงพลัง มาจากภาษากรีกว่า อิสคุส ซึ่งหมายถึงกำลังที่คนมีความสามารถในการกวัดแกว่งหรือใช้ พระเจ้ากำลังบอกอะไรแก่เรา พระองค์กำลังพูดว่า จงเข้มแข็งในพระกำลังขององค์พระผู้เป็นเจ้า และในความสามารถของพระองค์ที่จะใช้กำลัง พระเจ้าสามารถใช้พลังได้เท่าไหร่ ในสถานการณ์หนึ่ง จงฉวยโอกาสจากความสามารถของพระเจ้า ฮาเลลูยา จงระลึกว่านี่เป็นพลังของพระวิญญาณ ไม่ใช่พลังของคุณ จงใช้ความเข้มแข็งของพระองค์ ไม่ใช่ความเข้มแข็งของคุณ จงไว้วางใจในพระองค์ด้วยสุดหัวใจของคุณ จงไว้วางใจในสิ่งที่พระองค์สามารถทำได้ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณต้องรู้จักพระองค์ จึงจะรู้ว่าพระองค์สามารถทำได้มากเพียงใด ผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ก็วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ เพราะพระองค์มิได้ทรงทอดทิ้งผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ สดุดีบทที่เก้าข้อที่สิบ จงพิจารณาถึงดาวิดที่ออกไปรบกับโกลิอาท ไม่ใช่ด้วยดาบหรือหอก แต่ด้วยสลิงและหินเกลี้ยงห้าก้อน เมื่อยักษ์โกลิอาทเข้ามาโจมตีเขา เขาไม่ได้หันหลังกลับ แต่เขาพุ่งเข้าหาโกลิอาทและทำให้เขาล้มด้วยหินเพียงก้อนเดียว ดาวิดเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และใช้กำลังของพระเจ้า เพื่อเอาชนะยักษ์นั้น จงเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระองค์ จงเข้มแข็งในความจริงของพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันมีชัยชนะตลอดไป เพราะว่าฉันบังเกิดจากพระเจ้า และดำเนินชีวิตโดยพระคำของพระองค์ ไม่ว่าศัตรูจะขว้างปาอะไรใส่ฉัน ฉันก็ไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในตัวฉัน ยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลกนี้ ฉันเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิ์อำนาจแห่งพระกำลังของพระองค์ ที่จะได้เปรียบอยู่เสมอ ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า จงระลึกว่า คุณมีพลังของพระวิญญาณ ไม่ใช่พลังของคุณเอง จงใช้ความเข้มแข็งของพระองค์ ไม่ใช่ความเข้มแข็งของคุณ จงไว้วางใจในพระองค์ด้วยสุดหัวใจของคุณ จงไว้วางใจในสิ่งที่พระองค์สามารถทำได้ และนี่เป็นเหตุผลที่คุณควรรู้จักพระองค์ จึงจะรู้ว่าพระองค์สามารถทำอะไรได้มากเพียงใดเพื่อคุณคะ จงเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิ์อำนาจแห่งพระกำลังของพระองค์นะคะ จงเข้มแข็งในความจริงของพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์